กนอีแล้วะะคะตามคำเรียกร้องของแฟนๆนะคะที่บอกว่าอยากเห็นทีมหลักและแผนหลักของเจนนะคะนี่เลยนี่คือทีมหลักและแผนหลักของเจนเลยนะคะที่ทีมหลักของเจนเนี่ยไม่ใช่ฟูลไอคอนทั้งหมดนะคะเพราะว่าเจนเล่นไม่เข้ามือค่ะก็เหมือนคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามมาค่ะทุกคนส่วนฟีเจอร์บางตัวนะคะเล่นเก่งกว่าไอคอนอีกค่ะค่ะรูปแบบการเล่นของเจนคร่าวๆนะคะ แบ็กทั้งสองข้างจะต้องเป็นแบ็กที่เติมเกมค่ะ้ยเป็นขออุไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคนอื่นจับทางเจนได้ค่ะค่ะและนี่ก็คือตัวสำรองนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทีมไปลงแรงกันเลยค่ะกดแล้วนะคะ right, เดี๋ยวเราจับคู่แป๊บน,นึงนะคะ สี่เลยค่ะเข้าไปสองวันนะคะไปดูีกันเลยค่ะมาแล้วค่ะ a very good evening to you on what is pretty close to and why you've going to great. only a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. the teams, i know, are pumped for this. there are fantastic scenes in the stands. there is a, a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation. This really is a great venue. It adds so much character to every <laughs> game at stages. And as you can see, we've already started here. We'll be looking to dictate the way he can. One of the all time greats and the man who revolutionized tactics, <laughs> in introducing a whole new philosophy and a whole new style. It's safe to say, he is a, a pretty special player, too. <inspiration. S 2> เกือบเข้าเกือบเข้านะคะเกือบไปนิดนึงหาเล่นพักอกให้วีเอล่าเน็ดเวด <Let yet. S 1> เน็ดเวดดึงจังหวะให้คารอสบอลกระเชอออกหลังได้เตะมุมค่ะ <c oughs> นำไปก่อนนะคะวิเอล่าสไลด์ใส่วิเอล่าในตำแหน่งกลางร,รับเจนจะขาดวิเอล่าไม่ได้เลยนะคะเดวเปโโ่เห็นพี่เบคว่างอยู่ไหลให้จหังหวะนี้พี่เบคยังไงพี่เบคเปิดโอออััันนน่่่่ไไไปปีะาบ S <S im and that's been leave it clear. But it's Nedved. พี่กาก้าวิ่งไปแล้วฮาคิมี่วิ่งไม่ทันเลยค่ะสงสัยต้องได้ขับโมไซตามแล้วนะคะสไลซ์เลยต้องรีบกดข้ามเลยค่ะเขินค่ะเขินเฮ้ยวัดใจแล้วนะคะ เน็ดเวทเดี่ยวไปโลฮาแลนด์นี่ไงฮาแลนขอลองสองไกลดูบ้าง เบเตะมุมกดดันต่อเนื่องค่ะลูมินิเก้มาตัดบอลไว้ได้จ่ายให้เมสซี่ฮาคิมี่วิ่งเข้าไปเบียด โดนแมสซี่พัก run. ออกมาแมสซีซ่ได้หลุดแล้วจังหวะนี้เอา้ายังได้อยู่ค่ะ

ก็ยังโดนม่งเขียบมาหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกค่ะเป็นเจนนะคะนำไปสองประตูต่อนหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปต่อครึ่งหลังกันเลยนะคะ นครึ่งหลังเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะเปลี่ยนตัวสำรองมาถึง3ตัวด้วยกันนะคะมีอินซากี้โรนันโดแล้วก็ฮาวเวิร์ดค่ะ And it's been taken straight back. And here's Del Piero. Howard. Messi Lonando. He might. Now it's messy. Yeah, yeah. Away from immediate danger. Roberto Carlos tries to get it forward quickly. Man. Well it did look promising to start with, but. แคมเบลยังยืนตำแหน่งดีอยู่นะคะอ้าวจ่ายบอลเสียเต้นนะคะต้นเต้นโดนแน่อึ้บมันไงจบแล้วโดนแน่เริ่มกันใหม่ค่ะเวลาเจมเจอรงแ์ที่สูงกว่าเจนจะชอบตื่นเต้นนะคะ

ไปต่อกันเลยค่ะขึ้นนำอีกครั้งค่ะแต่นํำได้ไม่ค่อยนานกลัวจะโดนตามตีเสมอเหมือนสองลูกก่อนหน้านี้ค่ะ Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do. <laughs> Danger averted for now. Maltini gets it back. And it's messy. <laughs> <laughs> Filippo Intaghi. <laughs> and it's played forward. <laughs> <Now> it's <laughs> Torres. โดน,นแย่งเลยค่ะโดนคืนเลยค่ะพูดไปทันขาดคำนะคะโดน,นตีเสมอจนได reach <P US> วีเอล่าฮาวต์ให้ที่แมซซี่คืนมาที่วีเอล่ากากฮาวต์เลือกทีจะใจต่อบนขลำออกหลังไป พีโดวิ่งไปอีกแล้วอโอ้ยช่วยชีวิตเจนไว้ทดเวลาครึ่งหลังสานาทีนะคะมัตเทอุดดักบอลไม่ได้ให้มาที่ตอเลส ขอคืนครับผมงงง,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 งขอคืนครับหมดเวลาการแข่งขันค่ะหมดเวลาการแข่งขันค่ะเป็นเจนนะคะชนะไป4ประตูต่อ3านะคะ The has paid off หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการับคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย